สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับเป็นแนวทางดับสิบล่างหน่วยบนนะครับสิบล่างหน่วยล่างหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับ มาดูเจ็ด เก้านะครับเป็นสิบหกนะครับเอาหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดนะครับนะเอาเจ็ดบวกสี่คงที่นะครับ สี่ก็จะเป็นสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับเอาหนึ่งบวกห้าคงที่ก็จะเป็นหกนะครับมีสามแถวด้วยกันนะครับหลักๆผมใช้แถวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวลองมาพิจารณาแถวที่สองและแถวที่สามนะครับเจ็ดหนึ่งหกดับนะครับมาที่แปดนะครับเจ็ดหนึ่งหกดับอยู่แล้วก็สามสิบธันวาศูนย์เก้าสี่ดับมาที่แปด ศูนย์เก้าสี่ดับอยู่นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ดับมาที่หก หนึ่งห้าศูนย์ดับอยู่นะครับ แล้วก็หนึ่งกุมภาหกศูนย์ห้านะครับตรงนี้ศูนย์หลุดนะครับตรงนี้นะหกดับอยู่ห้าดับอยู่นะครับสิบหกกุมภาสองหกหนึ่งดับมาที่สี่ สองหกหนึ่งดับอยู่นะครับ มาดูวันที่หนึ่งมีนาสองหกหนึ่งดับมาที่เจ็ดนะครับสองหกหนึ่งดับอยู่สิบหกมีนาเก้าสามแปดดับมาที่เจ็ด เก้าสามแปดดับอยู่หนึ่งเมษาศูนย์ห้าศูนย์เอ้ยหนึ่งห้าศูนย์ดับมาที่เก้า หนึ่งห้าศูนย์ดับอยู่นะครับและก็สิบหกเมษาศูนย์สี่เก้าดับมาที่เจ็ด ศูนย์สี่เก้าดับอยู่สองพฤษภาสี่แปดสามดับมาที่หนึ่ง สี่แปดสามดับอยู่และก็สิบหกพฤษภาสี่แปดสามดับมาที่หก สี่แปดสามดับอยู่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมหก ศูนย์ห้ามาที่สี่ หกศูนย์ห้าดับนะครับก็มาดูวันที่สิบหกมิถุนาเก้านะครับผมนะเก้าสามสี่เอ้ยเก้าสามแปดนะครับจริงๆตัวหลักผมจะให้ไปที่เลขเก้านะครับเพราะแถวนี้นะถ้าลองพิจารณาแถวที่สองและแถวที่สามนะครับก็จะดับเก้าสามแปดหลักสิบล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ